คุณกำลังรับฟังรายการเล่าไปหลอนไป สนับสนุนความหลอนโดย สักลายมือเศรษฐีอาจารย์เกล เสริมดวงชะตาพลิกชีวิต ลิขิตจากลายเส้น สำหรับใครที่กำลังวางแผนกับกลุ่มเพื่อน เพื่อเดินทางขึ้นไปบริจาคของบนดอยแล้วก็ ผมอยากให้ลองมาฟังเรื่องนี้ดูก่อนนะครับ เผื่อมันจะช่วยให้ท่านได้รู้ว่าควรเตรียมตัวเตรียมใจอย่างไรบ้าง เพราะเรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าในวันนี้ มันเป็นเรื่องราวของกลุ่มผู้ที่มีความหลงใหลในการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ ที่ตัดสินใจขึ้นไปบนดอยเพื่อบริจาคสิ่งของจำเป็น ให้กับชาวกะเหรี่ยงในหมู่บ้านเล็กๆที่ตั้งอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ความท้าทายที่พวกเขาต้องเผชิญบนดอยในครั้งนั้น กลับไม่ใช่แค่เส้นทางที่ยากลำบากตอนขึ้นไปบริจาคสิ่งของ แต่พวกเขายังต้องเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ว่ามันคืออะไร กับเรื่องที่มีชื่อว่า บวงสรวงบนดอยสูง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวหลอนๆของเรา อยากขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เราอยู่กับประสบการณ์หลอนๆของคุณดา ซึ่งเขาได้ส่งเข้ามาทางเพจ Facebook เล่าไปหลอนไป ผมจึงขออนุญาตหยิบยกเอามานำเสนอให้ทุกท่านได้เสพความหลอนกันอีกตามเคยนะครับ โดยเรื่องราวดังกล่าวที่คุณดาส่งเข้ามาเนี่ย มันเป็นประสบการณ์ตรงของตัวเขาเอง และผมต้องขอให้ชาวเล่าไปหลอนไปทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันให้ดีๆด้วยนะครับ โดยเรื่องราวทั้งหมด ผมต้องขอพาทุกท่านย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด คุณดาบอกว่าเขาเป็นคนที่ชื่นชอบรถยกสูงโฟร์วีลเป็นการส่วนตัว และในแวดวงของคนเล่นรถพวกนี้ก็จะตามมาซึ่งการเข้าป่าแคมปิ้งเป็นเรื่องธรรมดา จนเรียกได้ว่าถ้ามีวันหยุดช่วงไหน พวกคุณดาก็จะจับกลุ่มไปเที่ยวกับเพื่อนแนวนี้ตลอด จนกระทั่งก่อนปีที่เกิดเรื่องประมาณสองปี คุณดาก็จำเป็นต้องย้ายที่ทำงานจากกรุงเทพขึ้นไปประจำอยู่ที่จังหวัดเชียงราย คุณดาบอกว่าช่วงชีวิตในตอนนั้น เหมือนกับเขาได้ย้ายไปอยู่ใกล้กับธรรมชาติมากขึ้น และสภาพแวดล้อมมันก็ทำให้เขารู้สึกมีไฟในการทำงาน ซึ่งหลังจากที่ย้ายไปอยู่ที่นั่นได้ไม่นาน คุณดาก็ได้มีโอกาสรู้จักกับกลุ่มเพื่อนใหม่ๆที่ชื่นชอบการผจญภัยเช่นกัน แล้วพวกเขาก็เริ่มออกทริปไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันจนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง ซึ่งถือเป็นทริปต้อนรับปีใหม่ แต่พวกเขากลับต้องไปเผชิญหน้ากับสิ่งลี้ลับอย่างไม่คาดคิด ซึ่งทริปในครั้งนี้ก็จัดขึ้นโดยกลุ่มเพื่อนเก่า ที่ต้องการนำสิ่งของขึ้นไปบริจาคให้กับชุมชนชาวกะเหรี่ยงแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยความที่เห็นว่าจุดประสงค์หลักของทริปในครั้งนั้นคือการขึ้นไปบริจาคสิ่งของเครื่องใช้จำเป็นให้แก่ชาวบ้านซึ่งอยู่ในพื้นที่ธุรกันดารคุณดาจึงให้ความสนใจกับการออกทริปในครั้งนี้เป็นพิเศษประกอบกับในช่วงปีใหม่ของปีนั้นเขาก็ยังไม่มีแผนที่จะเดินทางไปเที่ยวที่ไหนพอดี หลังจากที่คุณดาตัดสินใจลงชื่อในทริปเป็นคนแรกๆเขาก็รู้สึกตื่นเต้นจนแทบจะกาปฏิทินรอ โดยมีการเตรียมความพร้อมสำหรับการเดินทางอย่างกระตือรือร้นจนถึงขั้นที่ต้องนำรถของตัวเองไปตรวจเช็คความเรียบร้อยกับอู่เพื่อให้มั่นใจว่ารถของเขามีความพร้อมสำหรับการลุยป่าที่อาจจะต้องเจอทั้งทางขรุขระและเนินเขาสูงชันคดเคี้ยว เมื่อถึงวันที่จะต้องออกเดินทางคุณดาก็ขับรถออกจากจังหวัดเชียงรายเพื่อมุ่งหน้าไปยังเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนซึ่งเป็นจุดหมายปลายทางท่ามกลางแสงแดดอ่อนๆในยามเช้าที่ถูกปกคลุมด้วยหมอกบางๆจนกระทั่งขับไปถึงจุดนัดพบ ซึ่งเป็นปั๊มน้ำมันเล็กๆริมทางและถึงแม้ว่ามันจะเป็นปั๊มที่ดูทรุดโทรมเล็กน้อยแต่มันก็ยังเป็นจุดแวะพักยอดนิยมของถนนเส้นนี้ และด้วยความตื่นเต้นของคุณดานั่นจึงทำให้เขาเดินทางมาถึงจุดนัดพบก่อนใครเพื่อนแล้วก็ต้องนั่งรออย่างใจจดใจจ่ออยู่ในรถเพื่อฆ่าเวลา รถของคุณดาดูเหมือนจะเป็นแหล่งสะสมอุปกรณ์ยังชีพที่มีทั้งกระเป๋าเป้โต๊ะพับหม้อสนามและอุปกรณ์ทำครัวต่างๆที่ถูกจัดเรียงเอาไว้จนแน่นเต็มหลังรถ ซึ่งระหว่างที่เขารอเขาก็ลงไปสั่งกาแฟจากร้านเล็กๆในปั๊มก่อนที่จะกลับขึ้นมานั่งจิบกาแฟและอ่านหนังสือไปพลางๆและหลังจากที่รออยู่อย่างนั้นได้ประมาณสี่สิบนาทีกว่าๆเสียงเครื่องยนต์ของขบวนรถก็ดังมาแต่ไกลก่อนที่ขบวนรถจิมมี่คาริเบียนจะทยอยเข้ามาจอดภายในปั๊ม กลิ่นน้ำมันอันคุ้นเคยลอยคลุ้งอยู่ในอากาศการพบกันอีกครั้งระหว่างคุณดากับกลุ่มเพื่อนทำให้พวกเขากระโดดกอดกันด้วยความดีใจโดยทริปในครั้งนี้จะมีรถทั้งหมดแปดคันและในที่นี้ผมต้องขออนุญาตกล่าวถึงเจ้าของรถสามคันเท่านั้นที่ต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์สยองขวัญภายในเรื่อง นั่นก็คือรถของคุณดาตามมาด้วยรถของคุณโจ๊กกับแฟนและต่อด้วยรถของคุณแต้มที่ดูเหมือนจะเป็นรถที่มีการติดตั้งไฟสปอตไลท์เยอะที่สุด หลังจากที่สมาชิกทุกคนแวะเข้าห้องน้ำและจัดการตัวเองเรียบร้อยหัวหน้าทริปในครั้งนั้นก็ให้สัญญาณเพื่อออกเดินทางเสียงเครื่องยนต์ของเหล่ารถโฟร์วีลถูกติดเครื่องขึ้นมาพร้อมๆกันแล้วทั้งหมดก็เริ่มขับรถเรียงแถวกันอย่างเป็นระเบียบเพื่อมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางกันต่อ ในเวลานั้นความตื่นเต้นปกคลุมไปทั่วทั้งร่างคุณดาอะดรีนาลีนพุ่งพล่านจนหัวใจเต้นแรงไม่เป็นจังหวะ เขารู้ว่าทางข้างหน้าอาจเต็มไปด้วยอุปสรรคที่ไม่คาดคิดจากลักษณะของภูมิประเทศที่เต็มไปด้วยความท้าทาย โดยตอนนั้นขบวนก็เคลื่อนตัวไปพร้อมกันด้วยความเร็วที่เหมาะสมบนถนนที่ตัดผ่านภูเขาและมีความคดเคี้ยวจนกระทั่งสิ้นสุดถนนลาดยางขบวนรถก็เปลี่ยนผ่านเข้าสู่เส้นทางที่เป็นหินคลุกเสียงหินกรวดที่ถูกบดขยี้ใต้ล้อรถ ก่อให้เกิดเสียงดังกรอบแกรบตลอดทั้งเส้นทางที่พวกเขาขับขึ้นไป คุณดาบอกว่าขบวนของเขาเปลี่ยนผ่านเข้าสู่เส้นทางดังกล่าวในช่วงเวลาประมาณหนึ่งทุ่มกว่าๆซึ่งมันก็เป็นช่วงที่ตะวันลับขอบฟ้าไปหมดแล้วแสงสว่างจึงเหลือแค่เพียงแสงจากไฟหน้ารถ ที่ส่งผลให้ป่าอันมืดมิดเกิดเงาวูบไหวจากต้นไม้ใหญ่ แล้วไม่นานเส้นทางก็เปลี่ยนจากหินคลุกเป็นทางดินที่เต็มไปด้วยแอ่งโคลนจากฝนที่ตกหนักในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา ทั้งหมดขับลุยกันมาตามทางได้ครู่หนึ่งขบวนรถก็ต้องหยุดทำพิธีบอกกล่าวเจ้าป่าเจ้าเขาโดยทุกคนก็พร้อมใจกันลงมาจากรถและยืนอยู่กลางป่าที่ทั้งมืดและเงียบสงัดความชื้นในอากาศช่วยชูกลิ่นเหม็นของโคลนให้ชัดมากขึ้นก่อนที่พวกเขาจะลงไปนั่งจุดธูปพนมมือแล้วเอ่ยคำอธิษฐานบอกกล่าวต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความหวังที่ว่าพวกเขาหมดทุกคนจะได้รับการคุ้มครองจากคำอธิษฐานและส่งผลให้การเดินทางตลอดทั้งทริปราบรื่น เมื่อทุกคนประกอบพิธีเสร็จสิ้นทั้งหมดก็ขึ้นรถแล้วใส่เกียร์เดินหน้ากันเต็มสูบเส้นทางต่อไปเริ่มลื่นและลำบากมากขึ้นเรื่อยๆบางจุดก็มีหลุมลึกจนต้องใช้วินดึงรถขึ้นมาท่ามกลางสายฝนที่เริ่มโปรยปลายลงมาเป็นระยะระยะ แต่ขบวนรถก็ยังเดินหน้าต่อไปอย่างมุ่งมั่นจนในที่สุดการขับรถอย่างทุลักทุเลเกือบครึ่งคืนก็ทำให้พวกเขามองเห็นยอดดอยโผล่ขึ้นมาแต่ไกลๆท่ามกลางสายฝนที่ยังคงโปรยลงมาอย่างต่อเนื่อง คุณดาบอกว่าตอนนั้นรถของเขาอยู่คันที่สองของขบวนแต่ในจังหวะที่รถกำลังเลี้ยวผ่านพุ่มไม้หางตาของเขาก็เห็นคล้ายกับเงาของบางสิ่งบางอย่างที่กระโดดโผไปมาอยู่บนพุ่มไม้โดยคุณดาบอกว่ามันมีลักษณะคล้ายกับลิงแต่ขนาดตัวของมันกลับใหญ่ราวๆกับคน แล้วมันก็กระโดดไปมาอย่างรวดเร็ว ซึ่งตอนแรกคุณดาก็คิดว่าตัวเองตาฝาดนะครับ แต่พอเพ่งมองเข้าไปในป่าตรงข้างทางเขากลับเห็นว่ามีร่างปริศนาที่เหมือนกับลิงโดดไปมาอยู่จริงๆและทุกครั้งที่ดวงตาของมันกระทบเข้ากับแสงไฟหน้ารถมันก็จะสะท้อนกลับมาเป็นสีแดงราวกับเม็ดทับทิมแต่คุณดาก็ยังไม่ตัดสินใจบอกเรื่องนี้ให้กับคนอื่นๆในคณะฟังนะครับ เมื่อขบวนรถเคลื่อนตัวมาถึงหมู่บ้านได้สำเร็จทั้งหมดก็พบว่าชาวเขาในพื้นที่พากันอดหลับอดนอนเพื่อรอต้อนรับพวกเขาอยู่โดยมีผู้ใหญ่บ้านซึ่งคุณดาขอใช้นามสมมติว่าคุณลุงกาตอที่เข้ามาเป็นตัวแทนและกล่าวทักทายอาคันตุกะทุกท่านก่อนที่จะพาทุกคนไปรวมตัวกันอยู่ที่ศาลาประชาคมหมู่บ้านเพราะจุดนั้นถูกจัดให้เป็นที่พักสำหรับพวกคุณดาในคืนแรกเป็นการชั่วคราว ในตอนนั้นคุณลุงกาตอก็อธิบายให้แขกผู้มาเยือนทุกท่านฟังนะครับถึงเรื่องบางอย่างที่เป็นภัยต่อทุกชีวิตในหมู่บ้านตอนนี้แล้วคุณดาก็ได้ทราบว่าในช่วงที่พวกเขาเดินทางไป มันเป็นช่วงที่หมู่บ้านแห่งนี้เพิ่งจะเลือกผู้นำหมู่บ้านคนใหม่ และหมู่บ้านก็เพิ่งจะทำพิธีไหว้ผีไร่ไปหมาดๆเพื่อขอให้ผลผลิตทางการเกษตรของพวกเขางอกเงยสวยงามแต่ทว่าในปีนั้นมันกลับแตกต่างออกไปเพราะหลังจากประกอบพิธีได้ไม่กี่วัน กลับมีผู้ชายในหมู่บ้านหายตัวไปอย่างปริศนา ก่อนที่จะมีคนพบศพของชายคนนั้นอยู่ในป่าในสภาพที่นอนตาเหลือกตัวแข็งปากคล้ำ นอกจากนี้รอบๆจุดที่พบศพยังมีร่องรอยการอาเจียนที่มีแต่เศษอาหารกับเครื่องเซ่นจากการทำพิธีไหว้ผีไร่ ราวกับว่าชายคนนั้นเพิ่งจะกินเครื่องเซ่นเหล่านั้นเข้าไปแล้วอาเจียนออกมา หลังจากเหตุการณ์ที่มีคนในหมู่บ้านตายไป ต่อมาพวกเป็ดไก่ที่ชาวบ้านเลี้ยงเอาไว้ก็ทยอยล้มตายอย่างปริศนาในทุกค่ำคืนทั้งๆที่มันก็ไม่มีร่องรอยการทำร้ายใดๆปรากฏให้เห็นนั่นจึงทำให้ชาวบ้านเชื่อกันว่าคงจะเป็นวิญญาณของชายที่ตายเขาได้กลายเป็นผีไม่ดีแล้วกลับมาร้ารานหมู่บ้านเพราะชายคนนั้นเป็นคนที่หมกมุ่นในไสยศาสตร์มนต์ดำ แล้วชาวบ้านก็เชื่อว่ามีอยู่วิธีเดียวที่จะขจัดเรื่องร้ายๆเหล่านี้ลงได้ นั่นก็คือการประกอบพิธีบวงสรวงวิญญาณที่จะเกิดขึ้นในทุกๆเทศกาลปีใหม่ของหมู่บ้านนั้นๆและหมู่บ้านแห่งนี้ก็จะประกอบพิธีกรรมดังกล่าวในอีกไม่กี่วันที่จะถึงโดยรายละเอียดตรงนี้คุณดาก็ได้อธิบายเอาไว้ว่าประเพณีปีใหม่ของชาวกะเหรี่ยงเนี่ยเท่าที่ทราบมาคือแต่ละหมู่บ้านจะมีวันปีใหม่ไม่ตรงกัน โดยพวกเขาจะให้ผู้นำชุมชนเป็นคนเลือกว่าจะจัดงานกันวันไหนของแต่ละปี ตัดกลับมาที่เหตุการณ์ในตอนนั้นนะครับ คุณดาบอกว่าคุณลุงกาตอแกกำชับกับพวกเขาทุกคนว่าให้นอนอยู่ในศาลาแห่งนี้เท่านั้นถ้าลุกไปฉี่หรือไปทำธุระอะไรก็อย่าออกไปไกลเกินระยะที่ไฟส่องไปถึงเพราะเราไม่อาจรู้เลยว่าในเงามืดที่รายล้อมพวกเราอยู่มันจะมีตัวอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้นหรือไม่ พอฟังมาถึงจุดนี้คุณดาก็เริ่มนึกย้อนกลับไปถึงสิ่งแปลกๆที่เห็นอยู่ในป่าที่มันออกมาปีนป่ายไปมาอยู่บนต้นไม้พร้อมกับข้อสันนิษฐานที่ว่าบางทีแล้วสิ่งที่เขาเห็นอาจจะเป็นวิญญาณของชายในหมู่บ้าน ซึ่งหลังจากที่ลุงกาต่อพูดคุยกับหัวหน้าคณะเรียบร้อยมันก็ถึงเวลาที่ทุกคนจะต้องแยกย้ายกันไปเข้านอนชาวบ้านในพื้นที่รีบทยอยกลับที่พักของตัวเองตามลำดับเพื่อจะได้ไม่เป็นการรบกวนกลุ่มของคุณดาที่เหนื่อยล้าจากการเดินทางมาตลอดทั้งวัน ในคืนแรกพวกเขาทุกคนก็ตัดสินใจพักกันในศาลาหมู่บ้านนะครับเพราะในตอนที่ไปถึงมันก็เป็นเวลาหลังเที่ยงคืนเสียแล้วแถมฝนที่ตกหนักยังส่งผลให้อุณหภูมิโดยรอบทั้งเย็นและชื้นทีมคุณดาจึงกะเอาไว้ว่าในวันรุ่งขึ้นพวกเขาค่อยนำเต็นท์และอุปกรณ์ต่างๆออกมาตั้งแคมป์ในจุดที่เล็งกันเอาไว้ คุณดานอนหลับไปพร้อมกับเสียงฝนที่ตกลงมากระทบหลังคาสังกะสีจนกระทั่งเวลาราวๆตีสามคุณดาก็รู้สึกตัวตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงบางอย่าง โดยเสียงที่ว่ามันจะคล้ายกับมีคนกำลังเดินลงส้นเท้าอยู่บนหลังคาสังกะสีของศาลาประชาคม ทางคุณดาที่ได้ยินอย่างนั้นจึงรีบคว้าไปหยิบไฟฉายที่วางอยู่ข้างตัวมาไว้ในมือก่อนที่จะส่องขึ้นไปบนเพดานมืดๆเหนือหัวก่อนที่เขาจะพบว่าแผ่นสังกะสีด้านบนมันมีรอยยุบตัวราวกับมีคนเดินอยู่บนนั้นจริงๆแผ่นสังกะสีกระเพื่อมตามจังหวะการเดินที่หนักหน่วงและสิ่งที่อยู่ข้างบนนั้นก็ดูเหมือนจะมีขนาดใหญ่ไม่ต่างจากคน มันเคลื่อนตัวไปยังริมฝั่งหนึ่งของศาลา โดยคุณดาเดาไม่ออกเลยว่ามันจะทำอะไรต่อไป แต่แล้วทันใดนั้นแสงจากฟ้าผ่าก็สว่างวาบขึ้นพร้อมกับเสียงฟ้าร้องกระหึ่มก้องไปทั่วผืนป่า แล้วในช่วงเสี้ยววินาทีนั้นเอง มันก็ทำให้คุณดามองเห็นสิ่งที่อยู่บนนั้นได้อย่างชัดเจนมากขึ้นเพราะเขาบอกว่ามันมีตัวบางอย่างที่รูปร่างคล้ายกับมนุษย์กำลังไต่ลงมาจากเสาของศาลาอีกฝั่งแต่พอไฟแลบขึ้นมาอีกครั้งร่างที่เห็นกลับหายไปจากจุดนั้นอย่างไร้วี่แวว คุณดาบอกว่าร่างประหลาดที่เขาเห็นมันมีลักษณะคล้ายกับคนที่เป็นโรคโปลิโอ มีศีรษะที่โตผิดมนุษย์มนาและร่างกายก็ผอมรีบไม่สมส่วนนอกจากนี้ทั่วทั้งร่างยังเปียกชุ่มไปด้วยน้ำมีเส้นผมอยู่บนหัวเป็นกระจุกซึ่งมันก็ดูแปลกประหลาดจนทำให้ขนลุกขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูกและมันก็แปลกมากๆที่ร่างดังกล่าวมีเรี่ยวแรงในการปีนป่าย เพียงไม่กี่วินาทีต่อมาทุกคนที่หลับไหลอยู่ใต้ชายคาก็ตื่นขึ้นมาพร้อมกันก่อนที่จะพากันยิงคำถามว่าเสียงเมื่อครู่มันเกิดมาจากอะไร แต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าคุณดาคิดอะไรอยู่นะครับถึงเลือกที่จะตอบเพื่อนๆในคณะไปว่าไม่มีอะไรหรอก คงเป็นพวกสัตว์กลางคืนละมั้งแม้จะรู้อยู่แก่ใจว่าสิ่งที่เห็นเมื่อครู่มันไม่ใช่สิ่งมีชีวิตที่จะเห็นได้ตามทั่วไป คืนแรกแห่งความสยองขวัญบนยอดดอยยังคงดำเนินต่อไปพร้อมกับสายฝนที่โปรยลงมาก่อนที่คุณดาจะหลับไปด้วยความเหนื่อยล้าอีกรอบจนกระทั่งรุ่งเช้าของวันต่อมาคุณดาก็ถูกปลุกขึ้นจากเสียงร้องเรียกของเพื่อนๆเนื่องจากวัตถุดิบโดยเฉพาะของสด ที่บรรทุกเอาไว้อยู่ข้างหลังรถมีร่องรอยการถูกรื้อค้นโดยเฉพาะพวกของจำพวกเนื้อสัตว์ที่มีการจัดเตรียมเอาไว้สำหรับทำอาหารตลอดสามวันที่พักอยู่ข้างบนนี้ดันถูกรื้อค้นจนกระจัดกระจายเสียหายแถมยังมีบางส่วนที่หายไปจากข้างหลังรถอีกด้วย ในระหว่างที่ทุกคนกำลังสงสัยกับสิ่งที่เกิดขึ้นคุณลุงกาตอก็เข้ามาแจ้งกับกลุ่มคุณดาว่าตอนนี้ไก่ที่เลี้ยงไว้ของลูกบ้านคนหนึ่งถูกใครก็ไม่รู้เข้ามายกเค้าไปจนเกือบหมดดังนั้นกิจกรรมในช่วงเช้าอาจจะต้องขอเลื่อนออกไปก่อนเพราะลุงแกจำเป็นต้องขอตัวไปดูแลลูกบ้าน ซึ่งหลังจากที่ได้ยินอย่างนั้นกลุ่มของคุณดาก็เลยขอตามไปดูเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยนะครับ ทันทีที่เดินทางไปถึงยังที่เกิดเหตุคุณดาก็พบว่าเล้าไก่ของชาวบ้านคนนั้นมีซากไก่บางตัวที่หลงเหลืออยู่เพียงแต่มันอยู่ในสภาพที่น่าสะอิดสะเอียนเอามากๆเพราะซากของมันถูกฉีกจนเละไปหมด บางตัวก็ห้อยอยู่บนต้นไม้นอกจากนี้ยังมีเลือดไก่สดๆกระเซ็นไปทั่วบริเวณจนส่งกลิ่นคลาวคลุ้ง ลุงกาต่อที่เป็นผู้ใหญ่บ้านเอ่ยขึ้นมาท่ามกลางกลุ่มลูกบ้านและพวกคุณดาด้วยภาษาถิ่นที่พวกเขาฟังไม่เข้าใจอยู่หลายนาทีก่อนที่จะหันมาอธิบายเป็นภาษาไทยให้กับหัวหน้าทริปว่านี่เป็นชาวบ้านรายที่สี่แล้วที่ต้องประสบเหตุแปลกๆอย่างที่เห็นอยู่ในตอนนี้และสิ่งที่เกิดขึ้นก็น่าจะมาจากฝีมือของผีป่าทางพวกคุณดาที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะให้การช่วยเหลือชาวบ้านเหล่านี้ยังไงนะครับเพราะพวกเขาก็เคยแต่ขึ้นมาช่วยเหลือชาวบ้านที่ประสบภัยหนาวเท่านั้นส่วนปัญหาเรื่องผีป่าพวกเขาก็หมดปัญญาที่จะหาทางออกให้ สิ่งที่กลุ่มของคุณดาช่วยได้มากที่สุดในตอนนั้นก็คงจะเป็นการช่วยชาวบ้านเก็บกวาดซากไก่และช่วยทำความสะอาดพื้นที่ให้กลับมาอยู่ตามเดิมก่อนที่จะขอตัวไปจัดเตรียมที่หลับที่นอนสำหรับคืนที่สองเพราะพวกเขาไม่อยากนอนอัดกันอยู่ในศาลาเหมือนกับเมื่อคืนก่อนอีกแล้ว หลังจากช่วยชาวบ้านเรียบร้อยแล้วกิจกรรมในวันแรกก็เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการนั่นก็คือการแจกจ่ายถุงยังชีพที่จัดเตรียมมาพอเสร็จกิจกรรมกลุ่มคุณดาก็ขอตัวออกมาตั้งแคมป์โดยคุณดาเลือกที่จะไปกางเต็นท์ในจุดที่ใกล้กับเนินดินซึ่งอยู่ห่างออกมาจากศาลาไม่ไกลมากนักโดยความที่เห็นว่าจุดนั้นมีต้นไม้ใหญ่คอยให้ร่มเงา เขาจึงคิดว่ามันน่าจะช่วยบังแดดในช่วงตอนกลางวันเพื่อนที่เห็นอย่างนั้นจึงขอตามมากางเต็นท์ด้วยประมาณ สามสี่ คน ส่วนคนที่เหลือก็กระจายกันกางเต็นท์อยู่ตามสนามหญ้า ในคืนนั้นกลุ่มผู้หญิงถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มโดยกลุ่มหนึ่งจะเปรียบเสมือนกลุ่มแม่บ้านที่คอยจัดเตรียมอาหารไว้สำหรับเลี้ยงชาวบ้านและทุกคน ส่วนอีกกลุ่มก็ถูกแบ่งไปเตรียมเสื้อผ้าที่นำมาบริจาคอีกชุด โดยคุณดาบอกว่าอากาศบนดอยเนี่ยยังไม่ทันที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าไปจนหมด ความหนาวเย็นมันก็แทรกตัวเข้ามาแทนที่อย่างรวดเร็วคือเร็วชนิดที่ว่าเตรียมตัวเตรียมใจไปอาบน้ำกันไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ หลังจากพากันอาบน้ำอาบท่าเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดก็ออกมานั่งผิงไฟกันอยู่ที่จุดรวมตัวโดยมีการแสดงโชว์จากชาวกะเหรี่ยงที่ออกมาร้องรำทำเพลงกันอย่างสนุกสนานและให้การต้อนรับกลุ่มของคุณดาด้วยความอบอุ่น จนกระทั่งล่วงเข้าสู่ช่วงประมาณสองทุ่มกว่า คุณดาก็เพิ่งรู้ตัวว่ารอบตัวของเขามีเพียงแค่แสงสว่างจากคบเพลิงที่ถูกจุดเอาไว้เท่านั้นหมอกสีขาวขุ่นเริ่มลอยเข้ามาปกคลุมพื้นที่ช้าๆและหลังจากนั้นไม่นานชาวบ้านก็เริ่มขนสิ่งของเข้ามาในลานกิจกรรม คุณดาไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนั้นชาวบ้านจะทำพิธีอะไร รู้แค่ว่าสิ่งที่พวกเขานำเข้ามาจะเป็นถาดที่มีการบรรจุไก่สดๆแล้วพานที่ถูกประดับตกแต่งไปด้วยดอกไม้และใบไม้พร้อมกับไข่ต้มอีกประมาณ สี่ห้า ฟอง โดยตอนนั้นคุณดาเห็นว่ากลุ่มชาวกะเหรี่ยงหลายคน พากันเดินออกไปยังชายป่าริมหมู่บ้านด้วยสีหน้าที่เคร่งขรึมพร้อมกับแววตาที่แฝงไปด้วยความมุ่งมั่น พวกเขาช่วยกันถือเครื่องบวงสรวงหลายอย่าง บางคนก็มีห่อผ้าสีแดงเล็กๆในมือ และเมื่อไปถึงบริเวณที่จะทำพิธีทั้งหมดก็เริ่มสวดคาถาบางอย่างออกมาด้วยภาษาพื้นถิ่นจนกลายเป็นเสียงประสานที่ฟังดูแปลกและไม่คุ้นหู กลุ่มของคุณดาจ้องมองการประกอบพิธีอย่างประหลาดใจก่อนที่ผู้ใหญ่บ้านของชาวกะเหรี่ยงจะเดินตรงมาที่เต็นท์ของพวกคุณดาแล้วนำผ้ายันสีแดงมาแปะไว้ที่เต็นท์ของทุกคน ท่ามกลางสายตาที่เปี่ยมไปด้วยความสงสัยของคุณดากับเพื่อนๆหลังจากนั้นลุงกาตอก็ใช้เชือกสีแดงผูกโยงล้อมพื้นที่ของแต่ละเต็นท์แล้วก็เข้ามากำชับกับพวกคุณดาว่า อย่าออกไปนอกเขตที่มีแสงนะมันอันตรายมากๆในตอนนั้นคุณดากับเพื่อนๆตัดสินใจเดินตามผู้ใหญ่บ้านไปยังจุดที่ชาวบ้านกำลังประกอบพิธีซึ่งจุดนั้นจะมีชายชราคนหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นผู้นำพิธีกำลังว่าคาถาด้วยเสียงทุ้มต่ำ ซึ่งผู้ใหญ่บ้านก็อธิบายให้กลุ่มคุณดาฟังนะครับว่าพวกเขากำลังบวงสรวงเซ่นไหว้สิ่งที่เรียกว่าผีป่าและขอให้สิ่งนั้นไม่มารบกวนพวกเขาพร้อมกับขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาช่วยคุ้มครองแขกผู้มาเยือนทุกรายให้เดินทางกันโดยสวัสดิภาพ เมื่อพิธีทั้งหมดเสร็จสิ้นชาวเขาต่างก็ทยอยกันกลับที่พักของตนเองส่วนคุณดาและเพื่อนๆก็แยกย้ายกันกลับเต็นท์เพื่อเตรียมตัวเข้านอนหลังจากเหน็ดเหนื่อยมาทั้งวันพร้อมกับบรรยากาศรอบตัวที่เงียบสงัดอย่างน่าประหลาดคือไม่มีแม้แต่เสียงแมลงขับขานออกมาให้ได้ยิน จนกระทั่งเวลาประมาณห้าทุ่ม คุณดาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าปริศนาที่กำลังเหยียบย่างเข้ามาใกล้บริเวณเต็นท์แล้วไม่นานมันก็มีเสียงถาดเครื่องเซ่นดังขึ้น นั่นจึงทำให้เขาตัดสินใจลุกขึ้นมาอย่างช้าๆก่อนที่จะเปิดเต็นท์แล้วส่องไฟฉายออกไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ คุณดาบอกว่าภาพที่เขาเห็นในตอนนั้นทำให้ตัวของเขาแข็งทื่ออย่างไม่เคยเป็นมาก่อน เพราะจุดที่ส่องไฟฉายออกไป มันมีตัวประหลาดที่เขาเคยเห็นเมื่อคืนก่อน กำลังนั่งยองๆอยู่เหนือถาดเครื่องเซ่น แล้วมันก็ก้มหน้าลงไปกินของพวกนั้นอย่างตะกะตะกามโดยใช้มือเล็กเรียวคว้าหยิบอาหารเข้าปากอย่างรวดเร็วแต่ในจังหวะเดียวกันนั่นเองคุณโจ๊กกับคุณแต้มซึ่งเป็นสมาชิกในกลุ่มที่ขอเข้ามากางเต็นท์อยู่ใกล้ๆกับคุณดาดันโผล่ออกมาจากเต็นท์เพราะจะไปปลดทุกข์เบาพอดี คุณดาที่เห็นอย่างนั้นก็ไม่กล้าเอ่ยปากเตือนนะครับเพราะกลัวว่าเสียงของเขาจะทำให้เจ้าสิ่งนั้นหันมาสนใจ และนั่นก็อาจจะทำให้ตัวเขาเองตกอยู่ในอันตรายถึงแม้ในใจจะรักเพื่อนมากแค่ไหนก็ตามแต่การตัดสินใจเงียบเพื่อรักษาชีวิตของตัวเองก็กลายเป็นตัวเลือกที่เขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในตอนนั้น ทันทีที่แต้มก้าวออกมาจากเต็นท์เขาก็มองเห็นตัวประหลาดก่อนใคร แล้วเขาก็ชี้นิ้วไปยังร่างนั่นแล้วอุทานขึ้นมาว่า เฮ้ยใครวะน่ะ ซึ่งการร้องทักดังกล่าวมันก็ทำให้ตัวประหลาดนั่นหยุดชะงักแล้วมันก็พุ่งตัวตรงเข้ามายังเต็นท์ของพวกเขาอย่างรวดเร็ว ซึ่งมันก็ถือว่าเป็นโชคดีของทั้งคู่มากๆนะครับที่พวกเขายังไม่ได้ออกไปพ้นเขตที่ผู้ใหญ่บ้านทำเอาไว้และในตอนที่เจ้าตัวประหลาดมันพุ่งตัวเข้ามาหาเพื่อนคุณดาทั้งสองคนจู่ๆมันก็หยุดชะงักราวกับหวาดกลัวอะไรสักอย่างแต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังไม่หนีไปไหนนะครับ วินาทีนั้นคุณดารู้ดีว่าไม่มีเวลาให้เสียอีกแล้วเขาตัดสินใจวิ่งออกมานอกเต็นท์ของตัวเองอย่างรวดเร็วพร้อมกับตะโกนแหกปากเรียกให้ทุกคนตื่นขึ้นมาช่วยกันซึ่งเสียงของเขาก็ทำให้เพื่อนๆตื่นขึ้นมาอย่างงุนงงแต่พอพวกเขาเปิดเต็นท์ออกมาทุกคนก็ทำสิ่งเดียวกันโดยไม่ได้นัดหมายนั่นก็คือการตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน แล้วทันใดนั้นเสียงปืนหนึ่งนัดมันก็ดังสนั่นขึ้น เสียงระเบิดจากการลั่นไกดึงความสนใจของทุกคนให้หันกลับไปมองก่อนที่คุณดาจะได้รู้ว่ามันเป็นเสียงปืนของลุงกาตอที่ยิงออกมาจากศาลาประชาคมหมู่บ้านแต่พอทุกคนหันกลับไปมองยังจุดที่ร่างประหลาดยืนอยู่พวกเขากลับพบว่าตรงนั้นมันกำลังมีหมูป่าตัวใหญ่ ที่นอนชักดิ้นชักงออยู่บนพื้นและสิ่งที่ทำให้พวกคุณดาขนลุกไปตามๆกันนั่นก็คือเสียงร้องของหมูป่าตนนั้นที่มันเปล่งออกมาดันมีลักษณะคล้ายกับเสียงร้องของผู้ชายแล้วทันใดนั้นก็มีลูกไฟสีเหลืองๆลอยขึ้นไปบนอากาศก่อนที่มันจะพุ่งหายเข้าไปในป่าอย่างรวดเร็ว ค่ำคืนนั้นจบลงด้วยการที่กลุ่มของคุณดาทุกคน ย้ายกลับมากางเต็นท์นอนกันอยู่ใต้ศาลาโดยมีผู้ใหญ่กาตอคอยทำอาณาเขตปลอดภัยให้ใหม่ พร้อมกับบอกทุกคนว่าสิ่งที่พวกเขาเห็นจะวกกลับมาที่หมู่บ้านอีกในสามวันข้างหน้าซึ่งเป็นวันที่พวกเขาจะมีการประกอบพิธีบวงสรวงวิญญาณแล้วผู้ใหญ่ก็คาดว่าเรื่องร้ายๆคงจะจบลงในวันนั้นแต่รายละเอียดอย่างอื่นผู้ใหญ่เขาก็ไม่ได้กล่าวเอาไว้ให้ฟังนะครับ ซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้มันก็จบลงด้วยการทิ้งปริศนาเอาไว้เพราะกลุ่มของพวกคุณดาก็เลือกที่จะเดินทางกลับตามกำหนดในเช้าวันต่อมา และทำได้แค่ภาวนาให้หมู่บ้านแห่งนี้ปลอดภัยจากผีร้ายถึงแม้มันจะทิ้งคำถามเอาไว้ในใจของพวกเขาอีกมากมายว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดคืออะไรกันแน่แล้วทำไมผีป่าถึงต้องเข้ามาเล่นงานชาวบ้าน ซึ่งหลังจากที่ผมได้อ่านเรื่องราวของคุณดาจบ ส่วนตัวผมเองก็คิดว่าสาเหตุของเรื่องทั้งหมด อาจจะมีต้นตอมาจากชายภายในหมู่บ้านที่เสียชีวิตลง โดยผมมองว่าเขาอาจจะไปทำอะไรสักอย่างที่ถือว่าเป็นการดูหมิ่นวิญญาณภายในป่าอย่างเช่นอาจจะไปกินเครื่องเซ่นที่ใช้ประกอบพิธีเพราะเขาต้องการลองของดีที่ตัวเองมีอยู่ในตัวจนนำไปสู่การเสียชีวิตอย่างปริศนาโดยมีการอาเจียนเครื่องเซ่นเหล่านั้นออกมาก่อนตายแต่ทั้งหมดนี้มันก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ เอาเป็นว่าท่านใดที่ฟังจบแล้วล่ะก็ ลองแสดงความคิดเห็นของท่านมาหน่อยได้ไหมครับว่าเป็นเพราะสาเหตุอันใดทำไมวิญญาณผีป่าตนนี้ถึงต้องวกกลับเข้ามาเล่นงานชาวบ้านในหมู่บ้านกันแน่ ก่อนจากกันไปในวันนี้ท่านใดที่อยากแชร์ประสบการณ์ขนหัวลุกของท่านสามารถส่งเรื่องราวของท่านมาที่ช่องของเราได้ตามรายละเอียดใต้คลิปนะครับ และที่สำคัญขอให้ทุกท่านรับชมและรับฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับพร้อมทั้งอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทอดเรื่องราวขนหัวลุกให้กับพวกเราต่อไปด้วยนะครับและหากท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบเสพประสบการณ์หลอนหรือเรื่องราวขนหัวลุก ขอให้พวกเราได้เป็นส่วนหนึ่งในการถ่ายทอดความหลอนให้กับทุกท่านนะครับขอบคุณครับ